คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีพี่ๆสหายสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆที่รักในการปั่นทุกคนด้วย วันนี้มาอยู่กับบังในช่องวัยรุ่นตุรกีนะครับผมนี่เรามาใน Monkey Z999 นะครับผมมากับเกม Ganesha Fortune ของโชคลาภแห่งโชคลาภแห่งกเนต ของ PG นะครับผม กเนชาของ PG นะผมค่ายเก่าเจ้าเดิมก่อนเพื่อไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเพื่อน มาครับผม มากับทุน 99 นะครับผม มา bet 2เอ้ยซื้อไม่พอว่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด็ดขาดเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ ซื้อ bet 1ไว้เลย bet 1 บาทไปเลย เอาเว้ยใครเขาทักมาเฮ้ยไปดูเวลาเลย เอาอย่าว่าวดิเพื่อนอย่าว่าวดิโอ้โห ไม่มีให้แก้ตัวนะเฮ้ย เออ10 10ไม่มาโอ้โหเรียบร้อยเลยกระบะคว่ำ กระบะคว่ำมาได้อย่างเงี้ยวัว อะไรวัว เกือบคิดเกือบคิดเกือบคิด เคโอ้ย เกือบไม่รอดแล้วเกือบตุยแล้วเกือบตุยแล้ว เอ๊ะ ไม่ไหลด้วย โอ้โห8หมุนมาหมุนเดียวพระเจ้าจอร์จ bet 2นะผมมา ค่อยๆไล่ ทุนน้อยทุนน้อยวูวามไม่ได้นะเพื่อนๆนะ บวกแล้วชิงนะผมบวกแล้วชิง บวกแล้วต้องชิง สวย อย่าไปอย่าไปอย่าไป โอ้ยเอาเรื่อง bet 2ก้อนโต ทุน99นะจ๊ะ ทุน99ไม่พูดเยอะจ้า โอ้โห ใครจะฉุดบังอยู่ bet 3ไป ครับผมหลังสงกรานต์เอาหน่อยเอาหน่อยใครอยากตามบังก็ลิงก์ใต้เม้นบังเลยนะเพื่อนนะ ของแท้แน่นอน สังเกตใจกับกานะผม เอสวยเอต่อ โอ้ยเอเต็มดอกเจไปดิแถมผู้หญิงไปอีกแถม ผู้ชายไม่มา ซ้อมซ้อมซ้อมไม่ใช่ไม่มาเผื่อมาไง เผื่อมาเผื่อมา ผู้ชายสวย สวยพี่สวย ผู้หญิงมาเต็มเต็มโอ้โห bet 3 บาทท่านรักไปดิ ท่านรักไปอีกดอกผู้ชายยังไงเพื่อนโอ้โห เต็มเต็ม วู้789ครับผมอย่างสวยเลย bet 7 bet 7ไปเลย เอาดิ ไม่ เอา ขึ้นแล้วของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว มา อันนี้ช้าผม ไม่ได้เล่นในช่วงเวลา bonus time ด้วย โอ้โหขนาดไม่ใช่ bonus time ยังแตกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ยเอ๊ะ สวยได้อยู่ ไหลไปดิไหลไปดิไหลไปดิผู้ชายต่อผู้หญิงแถวแรกสวยผู้ชายต่อโอ้ยวัว วัว วัว มา มา มาปาปาปา วายาววายาวยาวไปยาวไป โอ้ย มาดีว่ะตัวผู้ชายผู้หญิงเนี่ยทำงานดีจริงๆโอ้โห ขยันทำงานซะด้วย โอ้โห ก็เด็กมันเอาอะครับเฮีย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยซื้อมาจากร้านเฮียฮงหยางลีโอสยามไม่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่อง <laughs> ไปเรื่อยเลยกูเนี่ย 10สวย ผู้หญิงต่อ สวย ให้มันได้อีกเอา นึกว่าจะไปต่อ นึกว่าจะไปต่อซะแล้ว อุ้ยเพ่นดีกว่ามั้งทุน99พอแล้วทุน99เนี่ยโอ้โห ไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้โห ร้อนละร้อนร้อนจัด อากาศก็ร้อนคนก็ร้อนนะร้อนแรงเลยนี่โอ้2,000ครับผม โอ้โหทุน99ทะลักมา 2,000 นะผม MVP ถือว่าประสบความสำเร็จ เห็นครับผมเห็นเพื่อนพอเลยคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะผมใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยนะผม สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ล่ะพอลาไปก่อนสวัสดีจ้า